อิสานบ้านดงบังครับพี่น้อง มื้อนี้เขามา ชมสวน บักแตงเงินแสนเพิ่นพี่น้อง ซึ่งคลิปก่อนก็ได้มาถ่าย ช่วงที่เพิ่นผสมพันธุ์ ผสมเกสร อ่าให้พี่น้องพี่น้องเฮาก็ ย้อนกลับไปเบิ่งได้ เพิ่นผสมเกสรเมื่อวันที่ ประมาณวันที่สิบ อ่า วันที่สิบกรกฎาคมพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ระหว่างวันที่ ห้าเอ่อสิงหา อ่าครบ ครบหนึ่งเดือนคือจากผสมเกสรมาแล้วครบหนึ่งเดือนเพิ่นก็สิเก็บผลผลิตพี่น้อง อ่า อันนี้ก็ใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้ว อันนี้ก็อีกประมาณ ห้ามื้อ ให้มันสุกเต็มที่เหลืองเต็มที่พี่น้อง อ่าเพิ่นก็สิ เก็บผลผลิตเพื่อว่าไป อารีดเอาเมล็ดมันสีเอาเมล็ดมันมันไป นี่สวนนี้แม่นเบิดนี่โอ้มีแต่หน่วยอากลากอยู่ นี่คือ สวนบักแตงเงินแสนเพิ่นว่าซั่นดอก เออนี่มีแต่หน่วยพี่น้อง อ่าว่า อากลากอยู่พุ่นน่ะคือนี่ อ่าประมาณวันที่ห้าวันที่สิบนี่เพิ่นก็สิเก็บผลผลิตคือ อ่ามันเป็นพืชอายุสั้นเนาะแตงพี่น้อง ก็คือประมาณสี่สิบห้ามื้อก็ได้เก็บผลผลิตแล้วหลังจากอ่าปลูกลงดินว่าซั่นเถาะ <coughs> อ่าจากผสมเกสรมาก็ หนึ่งเดือน ก็สิเก็บผลผลิตพี่น้องนี่ อันนี้บ่ทันได้หนึ่งเดือนเทื่อหลังจากผสมเกสรมานี่ก็เหลือเหลืออีกประมาณห้ามื้อก็สิพอดี อ่าบักแตงก็สิสุกพุ่นน่ะล้น เต็มดินอยู่ก็มีพี่น้อง เต็มดินเพิ่นก็สิไปสีเอาเมล็ดมัน เอาเม็ดมันอ่า เพื่อทำการ อ่ารีดเอาเมล็ดทั้งเบิดแล้วก็ อ่าสิส่งจำหน่ายมันไป อ่าส่งจำหน่าย ไอ้นี่ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้นอยู่นี่ มาถ่ายพี่น้องให้เฮาพี่น้องเขาเบิ่งก่อนเพิ่นสิเก็บผลผลิต อ่าว่าบักแตงมันดกบ่ ดกดกคักพุ่นน่ะอากลากอยู่ มันว่าอย่างหน่อยนี่ กิโลละพันเจ็ดพี่น้องเม็ดมันนี่กิโลพันกิโลละพันเจ็ดเพิ่นว่า อ่าอย่างต่ำๆก็สิบ่ได้อยู่บ่หกสิบโลเพิ่นว่าอยู่นี่ อ่า ก็สิหกสิบเจ็ดสิบโลเจ็ดสิบโลนี่ก็สิเพิ่นก็ว่าสิเห็นเงินแสนอยู่น่ะไป ก็คือหมายความว่า เอ่อทำงานอยู่ ทำงานอยู่ประมาณเดือนครึ่งพี่น้องอ่า ทำงานอยู่ประมาณเดือนครึ่งนี่ เพิ่นก็ได้แล้วเงินเป็นเงินแสนมันน่ะไป นี่ก็คือเป็นแรง จูงใจอย่างหนึ่ง ที่ให้ เกษตรกร เฮาได้มาทำจังซี่เพราะว่ามันเห็นเงินเร็วได้เงินเร็วจังซี่นะพี่น้อง ได้เงินเร็ว อยู่นี่ก็หลายแปลงอยู่ก็สิประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบ กว่าแปลง พี่น้องรู้สึกว่า อ่า ประมาณห้าพันต้นประมาณห้าพันต้น ทั้งนี้มีอยู่สามแปลง ทั้งนี้คือกัน ดกคือกัน มีแต่หน่วยเนี่ย ถ้าว่ามันเป็นเม็ดมันเอ่อดีสมบูรณ์มันเถาะ ก็คือหมายความว่า เอ่อเดือนครึ่งก็ได้จับเงินแสนจังซี่นะ ซึ่งเจ้าของสวนตอนนี้ก็ ฝนตกลิ้น ก็เลย <laughs> นอน นอนเว้นว่าซั่นพี่น้องอ่านอนเว้น บ่ได้ฝนตก ฝนตกลิ้นนี่มันพ่อเฮ็ดหยังยากๆนี่ล่ะ ตกมาแล้ว เอ่อห้าหกมื้อแล้ว อยู่ในสภาพนี้บ่เห็นแสงแดดเลยนี่ โอ้มีแต่หน่วยอ่า เอ่อเจ้าของสวนเพิ่นว่า อ่ามันสิบ่เห็นเอ่อได้เอ่อหักลบแล้วก็สิบ่เหลือแสนอยู่บ่เพิ่นว่าซั่นว่า หักลบค่าใช้จ่ายทั้งเบิด ค่าปุ๋ยค่ายา อ่า ค่าปุ๋ยค่ายาค่าจ้าง อ่าคนงาน อ่า อ่าก็สรุปแล้วก็ เหลือจักแสนกว่าบาทนี่ก็ ก็ถือว่า คุ้มค่าว่าซั่นพี่น้องเออ ถือว่าประสบความสำเร็จในการทำสวน ว่าซั่นต่อไป การรายได้อยู่ประมาณเอ่อ แสนขึ้น ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการทำสวนแตง ข้าวนี้ อันเดียว มีแต่หน่วยพุ่นน่ะ อากลากอยู่ ดกดกคัก เออ ดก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  เป็นตาได้เงินของเพิ่นอยู่ดอก อืมพุ่นน่ะ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่พุ่นน่ะ อ่า นี่ตะหน่วย พอ อ่าเครือเขา เป็น เฉาลงจั่งซี้แล้วก็ หน่วยเขาสุกเต็มที่แล้วก็ ทยอยเก็บประมาณวันที่สิบ ประมาณวันที่สิบเนี่ยก็ทยอยเก็บผลผลิตออกไป สีเอาเมล็ด สีเอาเม็ดมันว่ามันเถาะ อ่า ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง ว่า เออ สวนแตงที่ถ่ายไปก็ ตอนนี้ ผลผลิตเริ่ม อ่าจะแก่ จะได้รีดเอาเมล็ดแล้วรีดเอาเม็ดแล้วว่าซั่นเถาะ ที่มาถ่ายสวนเพิ่นคลิปก่อนนี่ล่ะ พี่น้องเขาก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้ ได้เงินอยู่ดอกได้เงินอยู่ อันนี้ ดกหลายเป็นโงนเลย ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ